ฮันเตอร์ มันใช่ที่นอนไหมลูก <laughs> ฮันเตอร์ ฮันเตอร์ หนูไม่นอนที่นอนแล้วลูกดู เนี่ย ที่นอนหนูอะหญ้าเต็มเลย ดู
มันคุยอ่ะ
นอนในตะกร้าหญ้า <laughs> ลงมานอนสิลูก ลงมานอนเร็ว เตอร์ครับ เตอร์ครับ ไม่นอนตรงนั้นล่ะลูกหืม ทำไมนอนตรงนั้นล่ะครับ หืมทำตาปิ๊บปิ๊บ ไม่ลงมานอนน่ะดีๆล่ะลูกหืม นอนดีๆใช่ครับ ชุดหล่อของยายเนี่ยหล่อจังเลยเนี่ย หล่อจังเลย เออ ลงมานอนเนี่ย นอนดีๆลูก เออ นอนเลยลูก โอ้ย <laughs>